แม่บ้านพาไป EP นี้จะพาทุกคนไปชมกับบรรยากาศห้องพักราคาประหยัดลุงป๊อดเก้ารีสอร์ทที่สามารถนำน้องหมาน้องแมวเข้าพักได้ด้วย จังหวัดชุมพร ก่อนที่จะรับชมฝากทุกคนกดไลค์กด
บอกเพิ่นแล้วว่าบ่ได้
Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้แม่บ้านตาสวดด้วยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะของลักกี้แล้วก็คิตตี้นะคะที่จะได้เดินทางไปกรุงเทพกับพวกเรานะคะ ปกติพวกเราจะเอาน้องๆนะคะ ไว้ที่บ้านนะคะ ไว้ที่ใต้จะไม่ได้เดินทางไปกับพวกเรา แต่ครั้งนี้ก็คือพิเศษค่ะเราเอาน้องๆไปด้วยนะคะ เราไม่ได้เตรียมที่พักหรือวางแผนกันมาก่อนเลยค่ะ ว่าเราจะต้องเข้าพักที่ไหน ระหว่างทางนะคะเราก็แวะเที่ยวค่ะ ทีนี้เราก็เลยหาที่พักค่ะ เพราะว่าเราก็สงสารน้องแมวด้วย เราก็ต้องหาที่พักที่เขาให้น้องหมาน้องแมวเข้าไปได้ เราก็เลยเข้าไปใน Facebook ไปดูว่ากลุ่มที่พักหมาแมวมีที่ไหนบ้าง ที่พักหมาแมวจังหวัดชุมพรก็มีหลายที่เลยค่ะ แต่เราก็เลือกลุงป๊อดเก้ารีสอร์ทนะคะ เราก็เข้าไปดูในเพจของลุงป๊อดเก้ารีสอร์ทบรรยากาศรูปภาพใดๆก็คือโอเคค่ะ เราพอใจที่นี่เราก็ทักแชทไปแล้วก็ตกลงราคากันเรียบร้อย โหเลื่อนไปเจออาหารก็คือแบบหิวมากแม่ ตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วด้วย กลัวว่าแบบไปถึงแล้วไม่มีอาหาร ไม่มีของกิน แล้วไม่ได้แวะเซเว่นด้วยสิตอนนั้น โชคดีค่ะที่ไปถึงนะคะ พี่เขาก็แนะนำค่ะว่าครัวลุงป๊อตอยู่ด้านหน้าสามารถไปสั่งอาหารได้ แล้วพี่เขาจะมาส่งถึงที่พัก แล้วก็เดินไปสั่งอาหารค่ะ ระหว่างที่เรากลับมานะคะ แล้วก็มาพามาชมบรรยากาศข้างในนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีทิชชู่แชมพูสบู่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าในตู้เย็น มีผ้าเช็ดตัว2ผืนค่ะ แบบนี้ อันนี้น้องแมวของเรานะคะ เราก็จะให้อยู่ในกรง ก็จะมีบางช่วงที่ให้น้องเขาออกมาทำธุระนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อย แล้วเราก็พกเสื่อมาด้วย เอามาปูไว้กินข้าวข้างใน คือแฟนเขาก็เพลียขับรถมาไกลอะค่ะ ไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอก แฟนก็บอกว่าโอเคที่นี่ดีมากที่สามารถเอาแมวเข้ามาได้ ออกไปเล่นกับแมวส้มค่ะ แมวส้มไม่รู้ชื่ออะไรขอเรียกแมวส้มเพราะว่าน้องเป็นแมวส้ม น่ารักมาก อ้อนขี้อ้อนอ้อนเก่งมากค่ะทุกคน สงสัยมาจีบแมวเรา อาหารก็มาส่งแล้วนะคะ หน้าตาของอาหารนะคะ คือน่ากินมาก เราสั่งแกงส้มไปนะคะ แกงส้มกุ้ง แล้วก็มียำ เป็นยำมะม่วงนะคะทุกคน แล้วก็มีส้มตำทะเล ข้าวกล่องก็จะมีกะเพราหมูสับ ไข่ดาว แล้วก็ข้าวผัด เป็นข้าวผัดปูนะคะ เนื้อกุ้งแบบฉ่ำ มาทะเลทั้งทีค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสจะแบบมี feel ไปนั่ง ริมเลกินข้าวชมวิวบรรยากาศไม่มีเลยแบบนั้น ดีที่มาถึงก็ยังมีอาหารนะคะ ถ้าเป็นยำก็จะเป็นเส้น มะม่วง แต่ถ้าเป็นเมนูตำก็จะเป็นเส้นมะละกอค่ะ อร่อยค่ะทุกคน นี่เลยฉ่ำ รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะวันนี้ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ ตื่นมาจัดการน้องแมวของเรา ก็ให้เขาออกจากกรงได้เดินหน่อย แล้วก็มาจัดการกระบะทรายของเขานะคะ เตรียมมาแล้วก็จัดการให้เรียบร้อย เตรียมตัวขนของกลับกันครับผม เคลียร์ห้องได้ๆเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ นี่คงเป็นอีกวันนะคะ ที่เรามีความสุขมากๆ ที่จริงมีอาหารเช้านะคะทุกคน แต่เรารีบเดินทางอะค่ะ เราก็เลยไม่ได้ นั่งทานอาหารนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาพักที่ลุงป๊อดเก้ารีสอร์ทนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าทุกคนจะประทับใจแน่นอนค่ะ ในราคาหลักร้อย กับบรรยากาศดีๆ ที่พักสบายๆนะคะ คนที่รักน้องหมาน้องแมวอะค่ะ สัตว์เลี้ยงแบบเราๆ จะต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ เห็นรีวิวนะคะ หลายคลิปใน YouTube ก็ได้บอกไว้นะคะว่าที่นี่ดียังไง ส่วนตัวนะคะ มาครั้งแรกประทับใจมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แวะเข้าพักรีสอร์ทเลย ครั้งนี้ พิเศษค่ะ เพราะว่าเราเอาน้องแมวมาด้วย หวังว่าทริปหน้าโอกาสหน้าเราจะได้มาพักที่นี่อีกนะคะ เรายังไม่ได้เที่ยวทะเลแบบอิ่มๆจุกๆเลยค่ะทุกคนเราต้องรีบเดินทางแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาเที่ยวชุมพรเอาน้องหมาน้องแมวมา อย่าลืมแวะมาที่ลุงป๊อดเก้ารีสอร์ทค่ะ บาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ